สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานความสุขออร่าความสมหวัง พลังงานบวกบวกบวกนะคะ positive thinking ให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ พลังงานแห่งการตื่นรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่า ขอบคุณคนที่น้อมรับนะคะ กดไลค์กดแชร์สิ่งไหนที่เป็นดีๆนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เซฟไว้นะคะ แชร์ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ เอาละค่ะนะคะ ค่ำคืนนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันพระจันทร์ซ้อนจันทร์ แต่ตอนนี้เราก็ยังแบบโผล่ไปดูหน้าต่างก็ยังไม่เห็นพระจันทร์เลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะนะคะ ในวันคืนที่พระจันทร์ซ้อนจันทร์เขาบอกว่า ถ้าได้อาบน้ำนะคะ กลางพระแสงจันทร์จะเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็ขอพรกับพระจันทร์นะคะ เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะทุกคน แล้วเราก็เลยแบบว่า สิ่งที่ทุกคนเข้าไปขอพรนะคะ พรจะสำเร็จไหมนะคะ ในคืนแห่งพระจันทร์ คุณอาจจะขอมาแล้วแหละอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ พรนั้นจะสำเร็จไหมนะคะ ขอให้ไพ่นำทางนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จหรือไม่ภายใน 3 วันนี้ หรือว่าภายใน 5 วันก็แล้วแต่คุณนะคะ สิ่งที่คุณขอพรไปนะคะ ขอพรแล้วก็ขอเอื้ออำนวยต่อนะคะ วันพระจันทร์ซ้อนจันทร์นี้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณไปขอพรมานะคะ จะสำเร็จเกิดผลไหมคะ หรือว่า เขายังไม่รับรู้นะคะ สิ่งที่คุณไปขอพรนะคะ ทำบุญไปแล้วคุณไปขอพร เอ๊ะ แม่หมอบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ทำไมไม่เห็นผลหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราขอไปเป็นเดือนแล้วแม่หมอยังไม่เกิดเลย เราเป็นคนอับโชคหรือเปล่า <laughs> บางคนพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะ ขออนุญาตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเปิดทางหน่อยนะคะ โอเคค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ อุ๊ย คุณขอเรื่องเงินใช่ไหม คุณขอเรื่องโชคใช่ไหมคะ คุณขอให้ได้คุณมีโชคมีลาภได้เงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหม เนี่ยค่ะ คุณขอโชคขอลาภใช่ไหม แล้วคุณน่ะไปขอแล้วทีนี้ คุณน่ะนะคะ ไปขอแล้วคุณก็ไม่กล้าบอกใครว่าคุณไปขอเรื่องอะไร แต่แม่หมอรู้ความลับคุณเลยนะคะเนี่ย <laughs> คุณไปขอใช่ไหมคะ คุณอยากได้โชคสักครั้งหนึ่งนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูนะคะ นี่คือ สิ่งที่คุณไปขอมา โอเคค่ะ ขอให้ไพ่นะคะ เปิดในทางที่ดีหน่อยนะคะ ปู่ขานะคะ ขอให้ไพ่เปิดในทางที่ดีๆ ให้กับลูกดวงของลูกได้แบบ ลืมตาอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย ขอโชคขอลาภนะคะ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ใครอยากมีเสน่ห์ก็เอาเครื่องอบน้ำหอมที่นะคะ น้ำหอมที่ทาตัวประจำนะคะ ไปตั้งไว้กลางแสงจันทร์นะ มาค่ะนะคะ มาดูนะคะ อุ๊ย คุณจะได้เงินก้อนโต คุณขอเงินก้อนโตใช่ไหมคะ คุณไปขอเรื่องเงิน แล้วคุณจะได้รับเงินก้อนโต นี่คือโชคของคุณแล้ว นี่คือ 1 2 3 4 5 9 เหรียญนะคะ 9 เหรียญ ใครไปขอโชคขอลาภคะ เงินที่ได้จากนะคะ การเงินก้อนโตที่เป็นเงินที่แบบว่าได้จากคุณจะเป็นเศรษฐีนีเลย คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง เงินก้อนนี้มันทำให้คุณลืมตาอ้าปากได้ มันจะสำเร็จภายใน 3 วัน 5 วันนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ เงินก้อนใหญ่เลยหลักแสนอะ เราบอกเลยว่าหลักแสนขึ้นไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย หลักแสนขึ้นไปค่ะ อุ๊ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ บางคนได้มากกว่าหลักแสนนะคะ หลัก10ล้านเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้จากการขายที่ขายทางนะคะ ขายอะไรอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ หรือว่าไปยื่นกู้ธนาคารนะคะ นะคะ แล้วแต่บุญบารมี คุณจะได้แน่นอน นี่ confirm แล้วค่ะ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้ อุ๊ย แล้วคุณจะได้เจอรักแท้ด้วยนะคะ นี่คือบางคนขอคืนนี้นะคะ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณก็ขอพรกับพระจันทร์อีกครั้ง ให้พระจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะ ทำไมถึงจันทร์ซ้อนจันทร์ แรม15ค่ำเดือน9 เอ้ย โทษที ขึ้น15ค่ำเดือน9ตรงกับวันจันทร์ เขาก็เรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ค่ะ ขึ้น15ค่ำก็คือพระจันทร์เต็มดวงในขึ้น15ค่ำเดือน9ปีมะโรง แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วย เขาก็เรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ อันนี้คือขอเงินได้เงินขอทองขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จุดธูป15ดอกตอนกลางคืนนะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้เงินเข้ากระเป๋าก็จุดธูปแล้วเอาอะไรที่คุณอยากจะให้เงินเข้ากระเป๋าก็นั่นแหละค่ะ หรือว่าอยากให้คุณมีเสน่ห์ก็อาบน้ำหรือว่านะคะ เอาน้ำมนต์มาอาบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีอยู่ไปหาดูนะคะ มาค่ะ สิ่งที่คุณขอ คุณไปขอเรื่องความรัก คุณจะเจอคู่รัก คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแน่นอนค่ะ ใจฟูมากเลย วิ The Moon The Moon พระจันทร์ไม่เศร้าแล้วนะคะ The Moon นี่คือสื่อสัญลักษณ์ว่า คุณไป อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน The Moon ก็คือพระจันทร์ปกติ The Moon น่ะจะออกมาเศร้าใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นการร้องขอจากพระจันทร์นะคะคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าแม้แต่นางพายพายน้ำยังมาขอในคืนค่ำคืนแห่งเห็นไหมคะแห่งพระจันทร์เต็มดวงแห่งจันทร์ซ้อนจันทร์นานๆจะปรากฏทีนะคะจันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือ ขึ้น15ค่ำแล้วก็เกิดขึ้นในวันจันทร์นั่นเองนะคะทุกคนนี่คือพระจันทร์นะคะสิ่งที่คุณขอร้องนะคะขอร้องเฉย <laughs> ร้องขอ นะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าให้คุณได้รับโชครับลาภเราไม่รู้ว่าคุณได้มาจากไหนแต่คุณได้แน่ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ งาน นะคะการงานของคุณก็จะเริ่มนิ่งคุณจะมีงาน1งาน2งาน3เข้ามานะคะบางทีนะคะเงินจำนวนนี้ทำให้คุณนะคะได้นำไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างลงทุนในด้านความรู้ดีที่สุดนะทุกคนแล้วมันจะเกิดเป็นผลกำไรเราบอกเลยลงทุนในด้านแบบความรู้อะค่ะแล้วค่อยแบบศึกษาไปเรื่อยๆแล้วคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะมาต่อค่ะนะคะนี่คือ3ไม้เท้าบางคนได้เงินมาแล้วเอาไปต่อยอดนะคะซื้อที่ซื้อทางนะคะซื้อที่ซื้อทางซื้ออะไรก็ตามแต่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่เลยนะคะสิ่งที่คุณจะได้นะคะ The Magician ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุอะไรนะคะเพราะว่าขึ้น The Magician คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถ Manifest ขอเลยค่ะขอได้เพียงอย่างเดียวนะคะขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณได้เงินเข้าในบัญชีภายในวันนี้2วันนี้3วันนี้อะไรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก็ขอกับพระจันทร์อีกทีในค่ำคืนนี้นะคะแล้วคุณจะได้ดังหวังเพราะขึ้น The Magician The Magician คือการเล่นแร่แปรธาตุเหมือนคุณมีพลังวิเศษอะค่ะนั่นแหละค่ะคุณเป็น The Magician คือมีพลังวิเศษอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ การเงิน นะคะอัศวินถือเหรียญนะคะอัศวินถือเหรียญคุณจะได้นำเงินเนี่ยไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะเอาเงินต่อเงินนะคะอัศวินถือเหรียญคือนำเงินที่ได้มาเนี่ยนะคะไปต่อยอดทำอย่างให้มันแบบ จากที่มีอยู่ 80,000 ใช่ไหม800,000 8 ล้านอะไรก็ตามแต่คุณก็นำไปลงทุนก่อนจะนำไปลงทุนเห็นไหมคะคุณศึกษาหาความรู้อย่างเก่งกาจอย่างชาญฉลาดนะคะนี่คือ The Magician คุณรู้ว่าการที่คุณนำเงินไปลงทุนคุณได้เงินมาเนี่ยกว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนเนี่ยคุณก็คิดแล้วคิดอีกนะคะไม่ใช่ว่านะคะพอได้มาแล้วจะแบบตุ้มตุ้มปั๊บนะคะแล้วไงต่อคะ อ่ะ ออกมาแล้วทุกคนเห็นแล้ว อัศวินถือดาบนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว บางทีมันจะตกม้าตายนะคะ เคยได้ยินสุภาษิตคำว่าตกม้าตายไหมคะ คิดเร็วทำเร็วถามว่ามันมีดีไหม มันก็มีดี แต่ว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อย ไม่ต้องรีบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ถามว่าดีไหมดี แต่ว่าอย่าต้องแบบคิดหน้าคิดหลังนิดนึง เพราะว่าม้ามันจะวิ่งเร็ว ยิ่งม้าถือดาบ อัศวินถือดาบอะมุ่งตรงไปข้างหน้าก็จริงนะคะ แต่ว่าการเรียนรู้ของคุณอะมันดีที่สุดแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรเข้ามามันจะมียายแหลมนะคะ เราจะตั้งชื่อคนที่แบบว่าเขาเรียกว่า ตัวดำของเราเราจะเรียกว่ายายแหลมนะคะยายแหลมจะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆหรือว่าหาคู่คิด สมมุติว่าคุณไม่มีคู่คิด คุณก็ถามพ่อถามแม่คุณก็ได้ แต่ถ้าคุณมีคู่คิดคุณก็ปรึกษาเขาอย่างนี้ค่ะนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขจะกลับคืนมาเหมือนคุณมีความรัก Puppy Love อีกครั้งนั่นเองนะคะ บางคนจะมีเด็กเข้ามาชอบนะคะ คุณจะได้รับความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะนะคะ แล้วไงต่อคะ The Fool จงปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีอิสระ เมื่อไหร่ที่เป็นทุกข์ นะคะ สิ่งดีงามจะไม่เข้ามา เงินตาจะไม่เข้ามานะคะ แต่นี่คุณมีความสุข คุณปล่อยตัวปล่อยใจ คุณได้ฟังเพลงว่าวไหมคะ ว่าวของ มินตาค่ะ นั่นแหละค่ะนะคะ ฟังดีๆนะ มันก็จะมีบอกว่าแบบ เวลาเราฟังเพลงนะ เราก็จะแบบว่า ฟังแล้วก็คิดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ใช่ฟังตามกระแสนะคะ แต่ว่าเอ้ยคิดไปด้วยว่า เอ้ยทำไมเขาถึงร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อเพลงต้องฟังเนื้อเพลง แต่ก่อนเราไม่เคยฟังนะ แต่พอเราถึงจุดตกต่ำที่แสงสุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ นั่นแหละ แต่ก่อนไม่เคยชอบพี่ตูนเลย <laughs> แล้วพอมาฟังเพลง เอ้ย มันดึงเราฉุดเราขึ้นมาได้จากจุดที่แบบ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังเพลงเห็นไหม คุณจะได้ฟังเพลงอิสระฟรีดอมอยากไปไหนก็ไป แม้จะอยู่ในหุบเหว คุณก็เนี่ยค่ะ เขายืนอยู่บนหน้าผานะคะ ไม่ใช่หุบเหว เขาก็มีความสุข เขารู้ว่าเนี่ยเหวตรงเนี้ยนะคะ มีจะงอยอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เขาก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นอิสระ การที่ได้สูดลมอะไรแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งดาบ มันจบแล้วค่ะนะคะ สิ่งที่มันหนักหน่วงในชีวิตคุณนะคะ นับจากนี้คุณขอให้คุณได้เป็นอิสระทางด้านการเงิน คุณขอให้คุณได้เป็นอิสระทางด้านการงาน คุณขอให้คุณได้เป็นอิสระนะคะ ทางด้านความรัก นะคะ คุณขอให้คุณได้เป็นอิสระ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย คุณขอกับพระจันทร์แบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้คุณจะชนะ ชัยชนะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ นี่คือหนึ่งดาบ กว่าคุณจะชนะนี่ก็เหือดขึ้นคอเลยค่ะทุกคน มาดูไพ่ด้านหลังนะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆจะกลับมานะคะ เช่น คุณอาจได้ไปทำงานที่เก่าๆ สถานที่เก่าๆ หรือว่าได้กลับบ้านเก่า หรือว่าลูกหนี้เอาเงินมาให้ เงินก้อนนี้จะได้จากตรงนี้นะคะ บางคนอยากกลับไปทำงานที่เก่านะคะ ก็จะได้เงินชดเชยจากที่เก่ามาช่วย support ก็ได้ หรือว่าบางคนลูกหนี้เอาเงินมาให้ ซึ่งเป็นเงินก้อนโตนะคะ คุณจะตัดสินใจได้แล้วก็เป็นราชาถือเหรียญนะคะ เฉพาะบางคนนะคะ หรือบางคนจะมีเด็กมาชอบเพราะว่ามันขึ้น Two of Cups นะคะ เด็กนะคะเข้ามาชอบเป็นรุ่นน้องนั่นเองนะคะ อาจจะห่างกันแบบ เป็นเดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ มาต่อกันค่ะ การงานนะคะ ตอนนี้คุณหมกมุ่นกับ งานนะคะ เก็บรวบรวมประสบการณ์ ตอนนี้คุณกำลังคิดหนักเรื่องงานนะคะ เครียดกับเรื่องงานอยู่ใช่ไหมคะ บางคนนะคะ เครียดกับเรื่องงาน บางคนนะคะ ขออนุญาตพูดนะคะ บางคนตกงานกำลังหางานใหม่ด้วยซ้ำนะคะ หางานใหม่บางคนนะคะ ตกงานกำลังหางานใหม่ที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณได้ตัดสินบางสิ่ง สินใจบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ ตราบใดที่คุณมีลมหายใจ ใครอยากได้งานของานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอพระจันทร์ในคืนวันพระจันทร์ซ้อนจันทร์แบบนี้นะคะ แล้วจะสำเร็จแล้วคุณจะเปล่งประกายนะคะ เหมือนพระจันทร์ค่ำคืนที่จันทร์ซ้อนจันทร์นะคะ มาต่อค่ะ เงิน10 เหรียญ10 เหรียญทุกคนนะคะ การงานที่คุณเจอมาเนี่ย คุณจะ จัดรูปแบบได้ แล้วคุณจะได้เงินก้อนโตเงินของคุณจะเป็นเงินที่เยอะมาก10 เหรียญคุณคิดว่าเยอะไหมคะ คือมีกินมีใช้มีเก็บจนถึงอายุไขเลย นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ จงปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระทั้งด้านความคิดนะคะ อย่าให้ยายแหลมเข้ามาในสมองของคุณนะคะ เวลาคุณคิดอะไรเรื่องดีๆยายแหลมจะเข้ามาก็บอกแอบยายแหลมอย่าเข้ามานะ แบบเนี้ย ฉันงอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะคะ ทุกคนจะมีด้านบวกกับด้านลบอยู่ ด้านลบเราก็ตั้งชื่อยายแหลม หรือชื่ออะไรก็ได้ค่ะนะคะ แฮงแมนนะคะ ช่วงจังหวะโอกาสช่วงเวลาเนี้ยให้คุณไตร่ตรองให้ดี แฮงแมนคือการรอนะคะ หยุดชะงักบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันเคยหยุดชะงักไปนะคะ มันจะกลับมาหายหยุดชะงักไหม บางคนตกงานเป็น ปี 2 ปี 3 ปีนะคะ มันหยุดชะงัก มันจะได้กลับคืนมาไหม เรามาดูค่ะ Judgment นะคะ ได้กลับคืนสิคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินนะคะ ที่มันหยุดชะงักไปนะคะ มันแบบ หยุดนิ่งเลย หยุดนิ่งเลยนะคะ หยุดนิ่งเลย คุณจะได้กลับคืน เพราะว่าคุณร้องขอ คุณร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณร้องขอกับพระจันทร์ คุณร้องขอกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องมั่นคงในความดี ถ้าคุณขอในสิ่งไม่ดีนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั่นเองนะคะ นี่คือ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณรอคอยนะคะ มาเนิ่นนานแสนนาน ค่ำคืนนี้แหละค่ะ จะเป็นค่ำคืนวัดพิสูจน์นะคะ ว่ามันจะได้จริงไหมนะคะ ภายใน 3 วัน 5 วัน หรือ 7 วันตามที่คุณปรารถนานะคะ คุณบอกว่าคุณร้องขอว่าให้คุณได้มีโอกาสมองเห็นช่องทางในการทำกิน ทำมาหากิน คุณร้องขอว่าให้คุณได้เห็นช่องทางทางด้านหาเงิน ที่จะมีเงินเข้ามานะคะ ทุกส่วนทุกอะไรของคุณนะคะ ทุกเส้นทางให้เงินหลั่งไหลเข้ามาเหมือนแม่น้ำฮวงโห แม่น้ำแยงซีเกียง แบบนี้ค่ะทุกคน มาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสีทันดรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ แม่น้ำสีทันดรเป็นแม่น้ำที่น่ากลัวนะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะนะคะ คุณเจออุปสรรคมาเยอะนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะได้แล้วนะคะ นี่คือ ช่องทาง นะคะ แต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณก็อย่าใจร้อนนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่วู่วาม คุณเป็นคนใช้อารมณ์ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีใครพูดอะไรก็ไม่ฟังนะคะ มีความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นั่นเองนะคะ มีความคิดของตัวเองเป็นใหญ่มาก อีโก้แรงมาก เขาเรียกว่าความดันทุรังสูงอะค่ะ ยอมหักไม่ยอมงอ นี่แหละ เรากำลังนึกคำพูดอยู่ว่าจะพูดคำไหนดีนะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ดื้อรั้น ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แล้วก็มีความอีโก้สูงนั่นเองนะคะ ถามว่าแม่หมอเป็นไหมแม่หมอเคยเป็นนะคะทุกคน <laughs> แม่หมอเคยแบบ ด้วยความเป็นลูกคนเล็กมั้งนะคะจริงๆอันนี้แต่ว่าแม่หมอก็ยอมรับแม่หมอนะคะบางคนก็ไม่ยอมรับแต่เรายอมรับนะคะยอมรับในตัวตนของเราทุกอย่างนะคะเมื่อเราตื่นรู้เราจะรู้ว่าอ๋อ เราเป็นแบบนี้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย การงานจะเข้ามาหาคุณค่ะนะคะการงานคุณจะมีงานเข้ามาเป็นระลอกเป็นระลอกนะคะ แต่ว่าการงานขึ้นอัศวิน3อัศวินเลยทุกคนอัศวินถือเหรียญอัศวินถือดาบแล้วก็อัศวินถือไม้เท้านั่นหมายความว่างานก็มาเงินก็มานะคะความคิดอะไรของคุณมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกอย่างดวงเปิดแล้วนะคะดวงคุณเปิดแล้วนะคะดวงคุณเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามันจะทยอยขึ้นให้คุณคิดวิเคราะห์นั่นเองนะคะการเป็นอัศวินถือไม้เท้าดีไหมดีนะคะแต่ว่ามีอัศวินถือดาบความเร็วของม้านะคะงานการของคุณจะไปได้รวดเร็วนะคะจะไปได้รวดเร็วเลยนะคะ และงานของคุณก็จะมั่นคงเหมือนที่คุณก่อตั้งบริษัทใหม่ๆค่ะการงานของคุณณช่วงเวลานี้นะคะเหมือนคุณก่อตั้งบริษัทใหม่ๆมันกำลังตั้งตัวได้นั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ โอ้โห ราชาถือไม้เท้านะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณที่เข้ามาชมเนี่ยคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเลื่อนตำแหน่งสูงเลยแหละค่ะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะใครที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้คุณไปขอเรื่องงานคุณก็จะได้งานและงานนี้นะคะถ้าใครเป็นราชการคุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเป็นระดับนะคะ 40 41 เลยนะคะเหมาะกับหน่วยงานราชการนะคะเป็นหัวหน้าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีฝีมือมีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้าค่ะนะคะคือราชาที่ มีความเป็นมีวิชั่นที่ดีอะค่ะทุกคน เดี๋ยวนะวิสัยทัศน์ค่ะนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะคะวิสัยทัศน์มองการไกลนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ มุ่งหน้านะคะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมคุณเป็นคนนักพัฒนาคุณเป็นราชาถือไม้เท้าเนี่ยมีแต่การพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาถามว่ามีไพ่ร้ายไหมมีแค่แฮงแมนนะคะสิ่งที่คุณร้องแล้วก็เด็กถือดาบนะคะเท่านั้นเองนะคะเพราะชัยชนะของคุณเกิดแล้วนะคะมาดูต่อค่ะนะคะคุณขอเงินคุณจะได้เงินนะคะเราบอกเลยเงินคุณได้แน่นอนนะคะได้เยอะด้วยนะคะได้จนแบบ ถึงอายุไขเลยค่ะ รักดีๆก็มา แล้วคุณจะได้เจอรักแท้ Two of Cups นะคะ รักดีๆก็มา เป็นรักที่เข้าใจกันนะคะ เป็นรัก คุณจะเจอรักในที่ทำงานอะ เนี่ยค่ะ คุณจะหรือว่ารักเก่าจะกลับมานะคะ ถ้าใครมีความรักนะคะ รักเก่าจะกลับมา หรือว่ารักในที่ทำงานนะคะ ตำแหน่งเหรอคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงบางคนจะเป็นคนโสดมานานแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยค่ะ ผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวนะคะ มีตำแหน่งใหญ่โต แต่ถ้าผู้ชายนะคะ คุณจะมีผู้หญิงเข้ามาที่ผู้หญิงโสดมานานแล้วค่ะ แต่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้หญิงที่ ไม่ยอมใคร เป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก นั่นเองถ้าเป็นด้านความรักนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นความรักจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไพ่ร้ายมีอยู่แค่ The Hangman เท่านั้นนะคะ นอกนั้น Hangman นะคะ ไพ่ร้าย แล้วก็ความดื้อรั้น ความเอาชนะกับบางสิ่งบางอย่าง นั่นเองนะคะ แล้วก็10ดาบนะคะ 10ดาบก็คือการเก็บข้อมูลรวบรวมงานที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ นั่นเองค่ะ นอกนั้นไพ่ดีหมดเลย การงานรุ่ง รุ่งมาก การงานเป็นราชาถือจักร คุณดูนะคะ จากเด็กถือไม้เท้า เป็นอัศวินถือไม้เท้า แล้วก็นะคะ นี่คืออาณาจักรของคุณ คุณจะมีธุรกิจเพิ่มขึ้น เป็น3ธุรกิจแน่นอนนะคะ เพราะคุณเป็น The Magician สิ่งดีงามกำลังจะเข้ามาหาคุณ การเงินการงานนะคะ อุปสรรคปัญหาแทบจะไม่มี แค่รอจังหวะโอกาสเท่านั้นเองนะคะ ความสุขเงินตาเข้ามารัวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านการเงิน คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคแน่นอนค่ะ ที่คนจ๋านะคะ คุณจะมีโชค คุณจะได้เงินก้อน แต่เราไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน แล้วนะคะ คุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านหาเงินเพิ่มเติมนะคะ การลงทุนได้เงินแล้วคุณไม่ทำให้เงินอยู่เฉยๆ คุณนำไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะ จะเจอผู้ชายรวยมากนะคะ เจ้าของธุรกิจเลย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเจอความรักนะคะ รักเก่าก็ได้หรือรักใหม่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณร้องขอมันจบสิ้นแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณ เพราะว่ามันขึ้นหนึ่งดาบ กว่าจะจบมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณจัดเม้นคุณบอกว่าให้คุณจบจากสิ่งต่างๆ อย่าลืมพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะการพัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะ บางคนจะได้กลับไปทำงานที่เก่าๆนะคะ หรือว่าได้กลับไปแก้ไขสะสางงานนะคะ ของกิจการของคุณนั่นเองนะคะ ที่แน่ๆคุณได้เจอรักแท้ แน่นอนค่ะ เพราะขึ้น2ถ้วยเลย เราบอกเลยว่าคุณได้เจอรักแท้แน่นอนทุกคนนะคะ เพราะขึ้น Two of Cups แล้วก็ The Lover เป็นรักเก่าหรือรักใหม่นะคะ ที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่เขารวยกว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนี่ยค่ะชีวิตของคุณนับจากนี้คุณได้รับเงินแน่นอน ได้เงินแบบฟุกๆแน่นอน เพราะว่าไพ่ใบแรกออกมาเป็น1เหรียญนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับโชคลาภแบบนี้นะคะ ด้านการเงินแบบนี้ปัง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 เลยนะคะ แล้วก็ได้เจอคนรักรักแท้ The Lover ถ้าใครยังไม่มีรักแท้ก็ขอให้เจอรักแท้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ